สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้ยายมา คุยด้วยนิดหน่อย เดี๋ยวยายกำลังจะออกไป ข้างนอก ไปในตัวจังหวัดนะคะ ไปหาอาหารเจ แล้วก็ไปซื้อของมาทำกับข้าวให้น้องเขยด้วย วันนี้น้องเขยยายเข้ามา มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มาจากสมุทรสาคร ก็ทำกับข้าวใส่ถุง แพ็คๆไปแล้วก็เขาเอาไปเก็บไว้กิน สี่ห้าวันอะไรแบบนี้ ติดใจ อาหารฝีมือยาย <laughs> ยอตัวเอง ไม่รู้เขาติดใจหรือว่าอะไร เดี๋ยวออกไป เดี๋ยวเขาแหละขับรถไปส่ง แล้วก็น้องสาวยายด้วย ไปกันสามคน ยายไม่ได้มาหาตั้งหลายวัน ติดงานกฐินมั่งอะไรมั่ง เพิ่งจะว่างวันเนี้ย วันนี้ว่างก็ไม่ได้ว่างอีก ว่างก็เหมือนไม่ว่าง ต้องออกไปข้างนอก ทำกับข้าวไว้ให้เขา แก่แล้วน้ำลายไหลล่องปาก หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ตั้งแต่เช้าถึงมืด มืดถึงเช้า ไม่ตกเช้าถึงมืดก็ไปตก มืดถึงเช้าอย่างเงี้ย ทุกวัน เนี่ยวันนี้ก็ยังไม่มีแดดเลย ยังฉ่ำอยู่ตลอดเวลา ยายก็รู้จะ พาไปไหนกับข้องกับข้าวอะไรก็ ช่วงนี้กินเจ ยายก็เลยไม่ได้ลงไม่ได้ ไม่ได้ทำคลิป วันนี้มีเวลา หน่อยหนึ่ง เดี๋ยว อีกวันสองวันยายก็ไม่อยู่บ้านอีก ก็ไปอีก ไปธุระอีกนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเวลาว่างๆเดี๋ยวยายก็ จะมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ยายแวะมาหากลัวจะลืม กลัวจะลืมยาย ยายยิ่ง ไม่ค่อยมีใครสนใจ ช่องน้อยๆ เพิ่งเริ่มกอด อะไรนะ นกน้อยกำลังจะสร้างรัง ของตัวเอง อันนี้ยาย จัดอัดคลิปในห้อง ในห้องนอนยาย เห็นไหม มีตู้โชว์ มีทีวี มี หิ้งพระไม่มี เอาพระไว้หลังตู้โชว์ ที่นอน อันนี้โต๊ะอันนี้ก็ที่ยายนั่งอยู่นี่ก็ มียา มีอะไรเยอะแยะ สำหรับไว้ยา อืม ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็มาหาเฉยๆ <laughs> กลัวลืม กลัวจะลืมยายเสีย ยายยิ่งสวยอยู่ <laughs> เอ่อ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ